อุ้ยน้องดีน น้องดีนดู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 
เฮ้ยสไปเดอร์แม
อุ้ยสไปเดอร์แมน
น โอ้โห โอ้โหกินตัวแล้วชัดมากกินตัวแล้วชัดมาก เย้ อะไรเนี่ย
ป้าต้นหอมเนี่ยรู้จักกับพี่เต๋าตั้งนานแล้วสิบกว่าสิบปีแล้ว
แล้วเป็นแฟนกันไหมอ่ะ
เฉียดเฉียด
เจียด
ใช่ เอ๊
โอ้ my god เป็นวันที่ผมโชคดีที่สุดเลย
ตุ่มกองตุ่ม โอ้ย สวัสดีครับติดเต๋าวันนี้มีภารกิจที่จะต้องไปเซอร์ไพรส์คนนะฮะอ้าวงงแล้วล่ะสิจะไปเซอร์ไพรส์ใครเซอร์ไพรส์น้องดีนครับพี่เต๋าเห็นคลิปที่พี่ต้นหอมเนี่ยส่งมาเขาบอกว่าน้องดีนเนี่ยชอบพี่เต๋ามากเลยแล้วก็เข้าใจผิดว่าพี่เต๋าเนี่ยเป็นแฟนกับพี่ต้นหอม
แฟนป้าต้นหอมเต๋าชื่อพี่เต๋า
เฮ้ย
เอ้าฮัลโหลอันนี้ผู้จัดการพี่เต๋าวะคะชื่อชื่อนั้นเนย
นั่นน่ะ
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นป่ะพี่เต๋าอ่ะพี่เต๋าถ่ายละครอยู่เหรอคะ
อ่า
อ่ะช่วยบอกหน่อยว่าพี่เต๋าอ่ะใช่แฟนต้นหอมใช่ไหมน้องดีนไม่เชื่อ
โอ้ย
อ่า โอเคแค่นี้ละค่ะเออ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ก็บอกแล้วว่าแฟนอ่ะชื่อพี่เต๋า
แล้วแต่งงานกันที่ไหนอ่ะ
ยังไม่แต่งเลยถ้าแต่งแล้วจะไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวอีกเปล่า
อยากให้ป้าหอมแต่งกับพี่พี่เต๋าอ่ะ
ให้ป้าหอมแต่งใคร
อยากให้ป้าหอมแต่งกับพี่เต๋า
จะได้เจอพี่เต๋า
อ๋อ
ได้ได้ได้เดี๋ยวต้องแต่งงานกับพี่เต๋าเออพี่เต๋ามาขอด้วยนะเพราะว่าอยาก
จัดงานแต่งงานจัดงานแต่งงาน
น้องดีนอยากจะไปงานแต่งงาน
ดีลกับคุณแม่น้องดีนไว้แล้วนะครับนั่นก็คือพี่ดาด้านั่นเองอันนี้สนิทอยู่แล้วเคยเล่นละครด้วยกันแต่ว่าจะไปเซอร์ไพรส์ธรรมดาไม่ได้นะฮะนี่ครับเห็นอะไรข้างๆผมไหมฮะน้องดีนนะครับผมเขาชอบสไปเดอร์แมนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์น้องดีนกันแต่ว่าเซอร์ไพรส์อย่างเดียว มันไม่พอครับนี่เรามีกล่องสุ่มสไปเดอร์แมนครับผมจัดเต็มแน่นอนนะฮะโอ้หนักมากไอ้กล่องสุ่มสไปเดอร์แมนนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปเซอร์ไพรส์น้องดีนกันแล้วก็ไปเคลียร์ประเด็นร้อนหน่อยตอนนี้คนเข้าใจผิดทั้งประเทศแล้วตอนนี้น้องดีนพูดประโยคนั้นขึ้นมาเนี่ย ไปไปรออะไร
นี่คือสไปเดอร์แมน ส่วนหนูคือสไปเดอร์แมวค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างล่างคอนโดของพี่ดาด้าแล้วนะครับรอทีมงานมารับนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแอบไปซ่อนตัวแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์น้องดีนกันตื่นเต้นมากน้องดีนเขาเป็นคนยังไงนะ น่าจะเป็นเด็กที่แบบกล้าพูดอะแล้วก็น่าจะตื่นเต้นกับทุกๆอย่างอายุก็น่าจะไล่ๆเลี่ยกับน้องอินเตอร์มั้งแต่น่าจะเด็กกว่า เคยเห็นในคลิปแล้ว เออเราจะไปหลบตรงไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าบันไดหนีไฟเฮ้ย เนี่ยเราเปลี่ยนตั้งแต่ข้างล่างไปเลย วันนี้น้องดีนน้องดีนก็รอเจอเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเราบอกว่าวันนี้เราไม่มีแขกรับเชิญเราถ่ายกันเองแบบพี่ด้าและก็น้องดีนปกติเขาก็ถามว่าแขกรับเชิญเป็นใครไง
อ๋อ อ๋อ อ่าเขาถามเหรอ
เราก็บอกว่าอ๋อไม่มีแขกรับเชิญวันนี้
วันนี้โดนแน่น้องดีน นี่เรียบร้อยสไปเดอร์แมน นี่ ไปไปเซอร์ไพรส์น้องดีนกัน
คืออะไร
ใส่แมสไง ใส่ไม่ได้เอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปบนห้องแล้วก็เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์น้องดีนกันไปรอดู reaction กันว่าจะเป็นยังไง ถึงแล้ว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  ถึงแล้วครับ
อุ้ยน้องดีน น้องดีนดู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 อุ้ย
เฮ้ยสไปเดอร์แม
อุ้ย อุ้ยสไปเดอร์แมนอุ้ยอุ้ยสไปเดอร์แมนมา
น
เฮ้ยอุ้ยปล่อยใยด้วยสไปเดอร์แมนปล่อยใยได้อะไม่ดึงอุ้ยสไปเดอร์แมนมาหาน้องดีนอะปล่อยใยต่อสู้เลยต่อใยเร็วเร็วเร็วมาต่อสู้กันต่อสู้กัน
ขอโทษนะคะ โอ้โห โอ้โหกินตัวแล้วชัดมาก กินตัวชัด
สไปเดอร์แมนไม่อาบน้ำหรอใครกินตัวฉันมากอ่ะ ใครให้ทายก่อนพี่ดีนทายนี่ใครสไปเดอร์แมนอยู่ข้างในชุดสไปเดอร์แมนคือใครเขาคือใคร
คนที่อยู่กับคนนู้น
ใครอะใครเขาคือใคร
นี่ไงเสื้อเหมือนเขาเสื้อสีเหลือง
ใครเสื้อคนไหนเสื้อสีเหลืองคนไหนคนไหนเธอใส่เสื้อสีเหลือง ใครอะ
คนนั้น
คือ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 
เย้ เย้
อ้า
น้องดีขอเลย ดีใจเปล่าดีใจไหม
ดีใจเปล่าครับ
พี่เต๋าไวมากเลย
ฮะ
ดีใจ
ดีใจไหม
มาได้ไงเนี่ย
รู้ได้ไงเนี่ย
ไม่ได้จริงเนี่ย
พี่ปีนตึกลงมา
โอ้
เออ
โอ้ย
ดีใจไหม
ดีใจดีใจที่สุดดีใจที่สุด
ดีใจไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องนี่สวัสดีพี่เต๋าก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีหล่อๆก่อนสวัสดี
สวัสดีครับโอ้กราบเลยเหรอ
ไปไปยืน ยืนสวัสดีหล่อๆทำไงสวัสดีครับเฮ้ยัเขินเลยอ่ะเขาชอบพี่วินดูพี่วินอ่ะดูพี่วินบ่อยไหมบอกเลย
สวัสดีคร บ หนึ่ง กิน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 
เขินอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รู้สึกไงบ้าง
เมื่อกี้คิดว่าเป็นพี่คนไหน
นึกว่าใครนึกว่าพี่คนไหน
คนไหนครับ
มีคนที่ใส่เสื้อสีเหลือง
อ๋อ
ใครอะใครเสื้อสีเหลืองไปนั่งใกล้ๆพี่เต๋าเลยใกล้ๆพี่เต๋าเลย
มา
เย้
อ้ายเขาอยากเจอมากดูดิเขินฉีกกระดาษทิชชู่ใหญ่เลยอะอยากถามอยากบอกอยากคุยอะไรกับพี่เต๋าไม่ต้องเดี๋ยว
อยากคุยไหมวันนี้มาเซอร์ไพรส์น้องดีเลยวันนี้
เออ
จริงเหรอ
ใช่
แม่ใครจ้างพี่มา
มาด้วยใจไม่วันนั้นน่ะก็คือว่าที่ป้าต้นหอมเขาบอกไงบอกว่าที่น้องดีนบอกว่าอยากให้พี่เต๋ามา
ใช่
ที่คอนโดใช่ไหมพี่เต๋ามาเลยอ่ะ
ใช่ <laughs> ทำหน้าอะไรเนี่ย
เออ
เชื่อพี่ต้นหอมหรือเปล่า
เชื่อไหม
ผมไม่เชื่อแน่นอนพี่ต้นหอมหน้าแก่ขนาดนี้
ป้าต้นหอมอ่ะเขาบอกว่าป้าต้นหอมคือแฟนพี่เต๋า
เชื่อไหม
มีอะไรอยากถามพี่เต๋า
ตอนแรกเชื่อหรือเปล่าครับ
เชื่อ
เชื่อ
เชื่อเหรอ
เชื่อเลย
เหรอเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารู้รู้จักพี่เต๋าดีเลยใช่ไหม
เออ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าอะไรเขาโทรไปหาผู้จัดการพี่เต๋าอ่ะ
เหรอเขาโทรหาผู้จัดการพี่ด้วยเหรอ
เออเล่าเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังวันนั้นยังไงเล่าให้ฟังดิ
เป็นแฮกเกอร์
เขาเป็นแฮกเกอร์ เขาเป็นแฮกเกอร์ เออ
ไหนเล่าให้ฟังวันนั้นป้าต้นหอมพูดอะไรบ้าง
ป้าต้นหอมเป็นแฟนกับพี่เต๋าพี่เต๋ามันเป็นมันจริงไหมอ่ะ
อ๋อ นะ
มันจริงไหมเออเต๋าพูด
ถ้าถ้าถ้าพี่เต๋าเป็นแฟนพี่ต้นหอมอ่าน้องดีนจะดีใจไหม
อืมมันก็ธรรมดา
มันก็ธรรมดา
เออ ต้องบอกก่อนว่าป้าต้นหอมเนี่ยรู้จักกับพี่เต๋าตั้งนานแล้วสิบกว่าสิบปีแล้ว
แล้วเป็นแฟนกันไหมอ่ะ
เฉียดเฉียด
เกลียด
ใช่เฉียดเฉียดคือเขาจะคบกับพี่เขาก็ไม่คบเขาไปคบกับเพื่อนพี่ <laughs> แล้วตอนนี้เขาก็เลิกกับเพื่อนพี่แล้วเขาก็เฉียดเฉียดพี่ไปอีกแล้วไม่รู้ตอนนี้เขาคบกับใครก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่ายังไม่ได้คบยังไม่ได้เป็นแฟนสักทีเลย
ไม่ได้เป็นแฟน
ยังไม่ได้เป็นแฟนเลย
เออสรุปแล้ว
รู้รู้ไหมว่าพี่เต๋าเคยเล่นละครกับแม่ด้วย
เออ จริงๆนี่
แม่นี่เป็นคนแบบว่า
แม่เล่นเป็นนางเอก
เป็นคน
โอ้โหอย่างแม่เนี่ยนะคนลายๆได้ลายๆอย่างแม่ไม่น่าเป็นนะ
อ้าว
แมวพี่เต๋าชื่อว่าอะไร
แมวพี่เต๋าเหรอ
โอ้โหแมวเยอะมากแมวพี่เต๋ามีกี่ตัว
เก้า
โอ้นี่นี่บอกไปแล้วนะ
เจ็ด
เจ็ดตัวอ่ะถูกต้อง
เออเจ็ดตัว
มีดิชชี่ลักกี้แฮปปี้
อ่า
อ่ารู้จักไหมนึกออกไหมแล้วก็
รู้จักผมเคยดูช่องพี่เต๋าด้วย
อ่าโอ้ยแล้ววันนี้เดี๋ยวไปออกช่องพี่เต๋าด้วยไหม
ไปไหม
ไปไปไป
เอาโอเคเดี๋ยวขอถ่ายจบรายการนี้แล้วเดี๋ยวไปช่องพี่เต๋าไหม
เออ เออ เออ
ไปออกติดเต๋าโอเค
โอเค โอเค
ได้ เอ้ย
โอ้ อุ้ยมีกล่องเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะ
กล่องสุ่มกล่องสุ่ม
Oh my god
กล่องสุ่มเหรอ
อ่ากล่องสุ่มฮะ
อุ้ยแล้วก็มีตุ๊กตาสไปเดอร์แมนนะน้องดีน
ลูกโป่งนี่คือลูกโป่ง Oh my god นี่
<laughs>
น้องดีนแบบนี้น้องดีนรู้สึกไงบ้างลูก
รู้สึกดีใจ
คิดว่าน้องดีนคงจะมีของแบบที่เป็นซูเปอร์แมนของเล่นไอ้สไปเดอร์แมนเยอะแล้วใช่ไหม
สไปเดอร์แมน
ใช่
ใช่
วันนี้พี่เต๋าก็เลยเอามาเสริมอีกไม่รู้ว่าน้องดีนเนี่ยจะมีแบบนี้หรือยังอ่าน้องดีนพร้อมไหม
หรอ อุ้ย อุ้ย พร้อมยังน้องดีน
พร้อมไหม
เอายังเอายัง
เฮ้ย
เปิดเลย
หนึ่งสองสามเปิดเลยเปิดเปิดเปิดไงเปิดไง
เจ้าเอ้ย เอ้ยยังไงเปิดยังไง
เปิด
เอ้ย
น้องดีนหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม
ว้า
อ่า
วโอ้
อ่ะ
ออกมาเลยไหม
อ่ะ เดี๋ยวให้น้องดีนหยิบออกมาทีละชิ้น
โอ้นี่ยังไม่มีเลย
โอ้ย
อ่า
เฮ้ย นี่
นี
อุ้ย
่
สเก็ตบอร์ดสไปเดอ่ร์แมน
ใช อ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีก
ไม่ชอบสไปเดอร์แมนด้วยเฮ้ยปากกาสไปเดอร์แมนผมชอบมากเลย
ไม่ใช่ปากกาปากกาอะไรวะนี่ยาสีฟัน
<laughs> ยาสีฟัน
เอายาสีฟันสไปเดอร์แมน
ยาสีฟันสไปเดอร์แมน
อุ้ย
มีอะไรอีก
อุ้ย
อ่ะวางวางก่อนวางก่อนวางก่อน
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ยังไม่มีเลยเฮ้ยส่วนอันนี้
มันคืออะไรวะอ๋อ
อันนี้เคสน่าจะเป็นที่ติดโทรศัพท์ครับ
โอ้นี่ไง
นี่อะไรนี่อะไร
นี่ สมุดซ่อนเรื่องสเปรย์อันนี้เอ้ยหมอนหมอนนี่
อ่า
นี่หมอนสไปเดอร์แมนหมอน
ว้า
จะเอา
ผ้าห่ม
ว
ไปหนุนทุกทีเลย
นี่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 ดูดูข้างหลังนี่มันคืออะไร
เอ้ย
นี่มันเป็นนี้
อุ้ย
นี่เป็นเก้าอี้ก็ได้อันนี้อ่
โอ้ ย
อุ้ย
า
โอ้
เจ๋งอ่ะ
ย โอ้
<laughs>
เฮ้ยพี่เก็บเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเนี่ย
แล้วนี่อุ้ยน้องดิน
อันนี้เด็ดมาก
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้
อุ้ย
อันนี้เป็นจิ๊กซอว์
เย้
อุ้ย
เย้
โอ้
อ่า
ยเอาจิ๊กซอว์แม่สวยอีกแล้ว
<laughs> ทำไมครับพี่ดาด้า
อ้าวแม่ต้องต่อแม่ต้องต่อกับพี่เลี้ยง
<laughs> น้องดีนต้องถ่ายคลิปให้พี่เต๋าดูนะว่าน้องดีนต่อ
เออ
ผมอยากเอาอะไรที่ตัด
ขอไลน์ขอไลน์พี่เต๋าโอเคเดี๋ยวไปเอามือถือสแกนไลน์กันเลยโอเคเปล่า
ได้ได้เดี๋ยวไปให้ ได้
เอาเฮ้ย
สแกน
อันนี้คืออะไร
กระติกน้ำชอบ
อุ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะรู้ยัง
ปากกา
อันนี้เอาเปล่า
ชอบปากกา
อันนี้ดินสอ
ผมเชื่อ
โอ้ย
ผมจะเอาไว้ตอนสอบ
อ่า
อ้า
โอเค
วไงล่ะ
โอ้ยเอาโยนทิ้งแล้ว
คืออะไรอ่ะ
อันนี้หุ่นเหมือนน้องดีนเลย
เอ้ยหุ่นเดียวกันเลยอ่ะใช่หุ่นเหมือนน้องดีเลย
เย่ผมจะเอาไปก่อน
อ่าอ่ะอีกชิ้นหนึ่ง
อ้าว
อันนี้
อุ้ยว้าวอุ้ย
อันนี้น้องดีนน่าจะมีแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นชุดใหม่
นี
จะได้ใส่คู่กับพี่เต๋าเป็นสไปเดอร์แมน
่ อุ้ยเปลี่ยนเลยไหมไปเปลี่ยนเลยไปเปลี่ยน
ใส่เลยไหมใส่เลยไหม
ใส่เลยไหม
เลย ไปเปลี่ยนเลยไป
ใส่ทับได้เลย
ไปเลยไป
จริงเหรอ
ใส่ทับได้เลย
ต้องไปถอดกางเกงอ่ะเพราะว่ากางเกงตัวใหญ่อ่ะ
อ๋ออ่ะถอดกางเกงน้องดีนถอดกางเกง
เออ เออ
ไม่ถอดในห้องน้ำถอดในห้องน้ำ
ออกกลางรายการนะดิ แต่ผมพุงใหญ่นะเนี่ย
อุ้ย
<laughs> ไหนโชว์กล้องหน่อยสิ
ไหนไหนโชว์กล้องเด้พุงใหญ่ขนาดไหนโชว์กล้องเด้
<laughs>
ไปเปลี่ยนได้ไปเปลี่ยนเลยปาไปเปลี่ยน
ชุดใหญ่ไปหรือเปล่า
ไปเลยปาแม่พาไปปาไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่
อ่ะ ให้คุณแม่พาไป อ่ะถอดหน้ากากก่อนเลยมา
เฮ้ยชุดเดียวกันเลยอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปโพสโพสสองคนเลย
โพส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  โพสนี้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 
นี่ทำท่าสไปเดอร์แมนทำท่าสไปเดอร์แมน
ฉีกขาเขาเรียกว่าท่าฉีกขายังไง
โอ้
นี่โอ้โห ไม่ธรรมดา เต๋าทำได้ว่ะพี่เต๋า
เดี๋ยวเป้าขาดห้ามฉีกขา
อ้าว
เอ้ย เอ้ย ทำไมต้องทำอะไร ไม่ได้ อ่ะน้องมีทำท่านี้พี่ตาทำท่านี้
ทำท่าสไปเดอร์แมนเออสไปเดอร์แมนท่านี้ เออเออ
อ่าพี่ตาทำท่านี้
นี่โอ้โห
แน่นไปเหรอ
ซิปซิปแตกเลยด้วยข้างหลัง ซิปแตก
ใช่แตกจำได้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 
โอ้ยแต่ชุดเหมือนกันเลยอะเท่มากเลยอะลูก
ไหนวิธีการแบบเคลื่อนไหวแบบแมงมุมทำยังไงครับ
ทำไงครับ
สไปเดอร์แมนทำยังไงเวลาเวลาเขาเคลื่อนตัวเขาทำไง
อย่างนี้นะคะ
ครับ
พี่เจ๋ว
โอ้โหโอ้โห
เจ๋ว
นี่
ว้าวไม่หัวไม่หัว
นี่ไปยายไปยาย
มา
เจ๋ว
โอ้โห
เจ๋วพี่เจ๋วอี
ยังไง
เจ๋ว
เอออีกที่ที่
พอแล้วเหนื่อยฮะ
พอแล้ว อ่าคุณแม่บิวอะไรก็ขึ้นเนาะ
ขอบคุณมากนะคะพี่เต๋า
ขอบคุณครับยินดีมากๆเลยมีมีอันไหนยังไม่มีมั่ง
หมดนี่ยกเว้นเสื้อครับรู้ไหมของที่ผมชอบที่สุดคืออะไร
นะ
คืออะไรคืออันไหนคะ
อันนี้
อ๋อ
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
นี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคถือว่าประสบความสำเร็จ
เออ
สไปเดอร์แมนเล่นสเก็ตบอร์ด
นี่
เอ้ยเออเจ๋งอ่ะ
โอ้ยพี่ทำได้เปล่าทำท่าแบบสไปเดอร์แมนเล่นสเก็ตบอร์ดอ่ะ
ทำไมถึงชอบสไปเดอร์แมนนะครับน้องดีน
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามัน มันมีหนังใหม่ออกครับ
อ่าชื่อว่าชื่อตอนว่าอะไรนะ Far From Home
สไปเดอร์ แม น No Way Home
เออใช่
No Way Home อ๋อ Far From Home นี่มันเก่าแล้ว
ใช่เก่าแล้วเก่าแล้วไปดูในโรงเลยนะครั้งแรกในชีวิตในการเข้าโรงหนังเลย
โอ้ เป็นไง
ก็ตื่นเต้นนะคะ
ชอบตัวไหนมากที่สุด
สไปเดอร์แมน
คนไหนเล่นคนไหนเล่นมีมีสามคน
ทอมฮอลแลนด์
นี่งี้ก็ต้องชอบตีลังกาสิน้องดีนใช่ไหม
เออ
ใช่
ชอบอะไรที่แบบผาดโผนใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวแม่ทำให้เขาเรียนเทควันโด
อ๋อเทควันโดพี่เต๋าก็เรียนเทควันโด
เอ้ยไหนไหนโชว์ดิ
เฮ้ย
ไหนไหนพี่เต๋าก็เล่นเทควันโดโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เฮ้ยมามามาเตะกันเตะเป้าเตะเป้า
อ่ะไหนไหนไหนเออ
เฮ้ยอย่าเตะเป้าดิ
ไม่เป้านี้เป้านี้ไม่ใช่เป้านี้
เออ
ไม่ใช่เป้านี้
โอเคมานี่
อ่ะ อ่ะ ดี
นี่
อ่ะเตะอ่ะ
เออ เออ
มา
เออ
มา
นี่
มาขึ้นอีกโอ้ยเลื่อนเลื่อน
ชิว
ปิดคิ้ว
เป็นคิวอ่ะลาวคิกได้ไหมลาวคิก
นี่ เราคลิกได้ไหมต้องบนพรมไม่งั้นเดี๋ยวจะลื่น
เตะเตะเฉียงเฉียงเตะเฉียงลาวคิกลาวคิก
เออบนพรมบนพรม
อ่าซ้าย
อ่า อ่า
ตีขวาสองที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
หนึ่ง สองสองอ่า
อ่า
โอ้โห ท่าท่า
เตะพี่แบบ
เออเอาเร็ว
อ่ะอ่ะ
น้องดินยืนบนพรม
อ่า เฮ้ย อ่า มายังไม่เข้าเป้ายังไม่เข้าเป้าต้องเตะเข้าเป้า
เป้า ไอ้เป้าเลยอ่ะ
ไม่ใช่เป้านี้
เป้าไหนอ่ะ
มา เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าโอ้ยเข้าเป้าแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่ากลัวม เลยอ่ะ
ยอมแพ้ยอมแพ้
โดนจังๆเลยอ่ะ
นี่ฉีกขาฉีกขา
เออ
ฉีกขาไว้อย่างนี้
อ่า นี่นี่นี่โอ้โหน้องดีนเทควันโดสายไหนแล้วครับ
สายเลยค่ะ
สายเหลืองครึ่ง
อุ้ย สายเหลืองครึ่งโอเค
เออ
ยังไม่ได้ไปสอบสายใช่ไหมช่วงนี้โควิด
ใช่
สอบสายไปทีหนึ่ง
อ๋อตั้งเป้าไว้สายสายไหนครับ
สายอะไรครับ
สายเหลือง
ตั้งเป้า
ตั้งเป้าแค่สายเหลืองเหรอ
สายเหลืองมันคือสายแรกเลยลูก
เราไม่หวังไม่สูงใช่ปะตั้งเป้าสายเหลืองเหรอเนี่ยเสียตังค์เรียนเทควันโดตั้งแพง
สายดำสายดำ
อ๋อ
เออต้องสายดำเดี๋ยวนี้ก็เตะหัวได้แล้วนี่ช็อปได้ไหมช็อปช็อปช็อป
จะเอาให้โดนหัว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ตรงนี้
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
อ่ะช็อปมาช็อปมาช็อปมา
อ่ะเออ
ไม่ใช่ช็อปช็อปเท้าช็อป
นี่ถีบเลยเหรอ
แทงเข่าขึ้นมาแทงไม่แทงเข่าขึ้นมาแล้วก็ตบอย่างนี้ อ่า
เสี่ยวมากเลยเต๋า
โอเคอุ้ยเตะเป็นเตะเตะเป็นแล้วครับนี่เวลาสอบต้องแบบกระโดดเตะเตะเป้าสองข้าง
เอาเตะเป็นปะ เอาเหรอเตะเป็นเหรอ ฉีกขา
แต่อย่างเงี้ย
เหรอ
อ่าแต่ต้องประมาณนี้นะประมาณประมาณนี้
สายดำอะนะ ฉีกอย่างนี้เลยเหรอ
ได้ได้
โหพี่เว้ย
สองข้าง ได้ได้สบายอยู่แล้วเอาทนไหมอ่ะ
เออถามพี่เต๋าเลยวันหนึ่งซ้อมกี่ชั่วโมง
เตะเป็นพันครั้งอ่ะ
โอ้
เตะเป้านะ
โห
แล้วก็เตะเตะลมอ่ะเตะลมแทงเข่าอ่ะแทงเข่าอย่างเงี้ยแทงเข่าอย่างเงี้ยข้างละห้าร้อยห้าร้อยอ่ะใช่
โอ้โห
แต่เด็กอยู่ยังเด็กอยู่ไม่เป็นไร
แทงค่ะ ผมก็แทงเข่าเป็นไหมครับ
ไหวไหมไหวไหม
อีกสักสามปีก็ว่า
ทำไงนะ แทงเข่านี่
อ่า
อืม
อ่าอ๋อไม่
โอ้ย
เฮ้ยกล้อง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 พี่เต๋า
เดี๋ยวโดนกล้องเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนกล้อง ต้องหนีเลยอ่ะ
น้องดีนครับรู้สึกไงบ้างพี่เต๋ามาเซอร์ไพรส์วันนี้
มันก็แบบว่าเต็มที่อ่ะทุกคนก็ทำเต็มที่ผมก็บอกว่าได้มันก็ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ
อะไรอ่ะเขาถามว่าพี่เต๋ามาเซอร์ไพรส์
อ๋อเทควันโดเหรอครับอันนี้พูดถึงอะไรฮะเทควันโดหรือว่าอะไรฮะ
พอดีคอมพิวเตอร์ช้านิดนึงเนาะ
อ๋อ
พี่เต๋ามาเซอร์ไพรส์น้องดีนรู้สึกยังไงบ้าง
มันก็รู้สึกดีใจฮะและแม่ก็เก็บเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยว่าพี่เต๋าจะมาบ้านผม
ไม่บอกคุณแม่ไม่บอกด้วย
ใช่พี่เต๋าว่าพี่เต๋า ดี เอ็ม มาหาแม่แล้วก็เสร็จแล้วก็คือถามว่าพี่เต๋าบอกว่าจะขอมาหาน้องดีนคุณแม่ก็บอกว่าโอเคได้เลยแล้วพี่เต๋าบอกว่าอย่าเพิ่งบอกน้องดีนนะให้เก็บเป็นความลับนะ
ใช่ อืม
อย่างนี้
อืมครับ
รู้สึกไงเมื่อกี้ตอนแต่งตัวในห้อง
คุณแม่ก็มีไลน์พี่เต๋าด้วย
งั้นโทรหาพี่เต๋าให้ผมทุกวันเลยได้ไหมครับ
<laughs> โทรได้แต่ไม่รู้ว่าพี่เต๋าว่าจะรับหรือเปล่า
<laughs> เอาแล้ว ไม่ ถ้าแม่โทรหาพี่เนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อเข้าใจผิดนะ
<laughs> จะเข้าใจผิด
<laughs> เดี๋ยวแฟนคุณแม่เข้าใจผิดนะ
อืมก็บอกเจสันไปก่อนสิ
อ๋อว่าโอเคบอกว่าเดี๋ยวจะโทรหาพี่เต๋าให้น้องดีนแบบนี้แต่เมื่อกี้ในห้องแต่งตัวน้องดีนพูดอะไรนะวันนี้คือวันที่อะไรนะไหนบอกสิ
<laughs> อ่า
ผมโชคดี
นะโชคดีเหรอ
อ๋อ บอกว่าวันนี้คือวันที่ผมโชคดีที่สุดเลยครับคุณแม่โอ้
โอ้ โหดีใจจังเลยปากหวานเหลือเกิน
ผมไม่ได้ปากหวาน
พูดจริงๆใช่ไหมครับ
พูดจริง
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับพี่เต๋าอีกไหมนอกจากเรื่องแมวครับ
งานยุ่งไหมคะ
งานยุ่งไหมช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาถ่ายละครแล้วตอนนี้
เออ
แล้วก็ยังถ่ายสุภาพบุรุษสุดซอยอยู่
พี่เต๋าสอนภาษาอีสาน
นี่อะไร
โอ้ย
สอนภาษาอีสานหน่อย
เป็ดตาฮักแท้
เป็นทางเท่
เอ
เอ้
อ
อะไรกัน
ยสำเนียงได้
อย่าบอกนะพี่เต๋าคือคน
ฮะ
ภาคอีสาน
ใช่
ใช่ เต๋าคือคนภาคอีสาน
ใช่ ใช่แล้ว รู้ไหมว่าเป็นคนจังหวัดอะไร
ไม่รู้
รู้จักจังหวัดกาฬสินธุ์ไหมลูก
ไปยังไงคะ
เดิน
อ่ะ
<laughs> นั่งเครื่องบินไปลงขอนแก่นก็ได้หรือว่าขับรถไปก็ได้
ขับรถไปน่าจะนาน
ขับรถไปก็หกชั่วโมง
อ่ะ นั่งเครื่องบิน
สี่สิบห้านาทีแล้วก็ต่อรถอีกชั่วโมงหนึ่งไปกาฬสินธุ์
เอออ่ะพี่ดีพี่ดินอยากไปยังไงขับรถไปหรือนั่งเครื่องบินไป
ขับรถหนูไม่อยากนั่งเครื่องบินกลัวที่สูง
เออกลัวที่สูง
อ๋อกลัวที่สู งอ๋อก็ขับรถไปก็ได้ก็ไปเที่ยวโคราชก่อนแล้วก็เข้าขอนแก่นแล้วก็
ขับรถไป
โคราช
ใช่
ตัวดีๆไปราชบุรี
เฮ้ย
ตอน
รถไฟจะไปโคราชตดป้าดป้าดราชบุรีตดอีกที
โคราช
ถึงอะไร ถึง
แต่จุ
อ่ะเอาไป รถไฟจะไปโคราชตดป้าดป้าดถึง
บริษัท
โอเควันนี้สนุกสนานมากเลยขอบคุณพี่ดาด้ามากนะครับ
ขอบคุณนะคะเต๋าขอบคุณมากกอดพี่เต๋าอีกทีหนึ่งกอดพี่
ขอบคุณมากครับ
ยา
เต๋า
อ้าวโอ้ย วันนี้ทั้งได้กอดทั้งได้เตะเลยนะวันนี้
วันนี้รู้น้องดีนรู้สึกยังไงเป็นวันที่อะไร
เป็นวันที่ผมโชคดีที่สุดเลย
โอ้ยน้องดีน
เอ้ ยของเล่นเยอะมาก
น้องดีนฝากช่องคุณแม่หน่อยเร็ว
อ่ะฝากช่องเลย
ดีเจดาด้า Official ด้วยนะคะ
อ่า
อ่าแล้วก็รายการอะไรที่น้องดินทำคู่กับคุณแม่รายการอะไร
รายการอะไรครับ
ตาพาเข้าครัว
bye bye ก่อนเร็ว bye
บ๊าย
บ๊าย
bye
บายวันนี้ขอบคุณพี่ดาด้ากับน้อง
บาย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะทำไง
ดีนมากนะครับสวัสดีแบบสไปเดอร์แมนมา
สบายเร็วๆสวัสดีสไปเดอร์แมน
สวัสดีแบบสไปเดอร์แมนกระโดดมาหนึ่งสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไปดูคลิปที่พี่เต๋าไว้เซอร์ไพรส์น้องดีนนะครับช่องพี่ดาด้าได้นะครับที่ ดี เจ Dada Official นะครับ
ใช่ ถูกต้องแล้วว้า
โอ้โห่
นี จะเห็นความน่ารักแบบนี้ หรือความวุ่นวายแม่ก็ไม่แน่ใจ
หนึ่งสองสาม
แม่
โอ้ฉีกขาโอ้
โอ้โหจริงค่ะ ไม่ธรรมดา
bye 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 ก็
เขาไม่ธรรมดาบ๊ายบายกันแล้วบ๊าย
bye bye ก็ด้วย bye bye ก็
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายครับ
มีพี่เต๋าอันนี้พี่เต๋าใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยพี่เต๋ากอดใครอ่ะพี่เต๋ากอดใคร
พี่ต้นหอม
โอ้โห
เฮ้
โอ้
ย
พี่นะ พี่เราหอเป็นหมา
ใช่
ไม่ใช่
ถ้าอยากโทรหาเดี๋ยวเดี๋ยวโทรให้เลย
bye bye
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ้ ย
อ่า
บ๊ายบายมาไปส่งไปเปิดประตู
บ๊ายบายครับ
บาย
พี่เต๋าไปเปิดประตูอ้าย เขินเขิน
ไปไหนอะไปไหนอะ
นี่ ไอ้เปิดประตูส่งพี่เต๋า
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
น่ารักบ๊ายบายเต๋า
บ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊าย
ครับ
บายครั
บายบ๊ายบา
บ
ย